ความแห้งแล้งของภาคตะวันออกเฉียงเหนือ ทำให้คนท้องถิ่นได้ละทิ้งบ้านเกิดเข้ามาทำงานในเมืองหลวง หรือเดินทางไปค้าแรงงานในต่างประเทศ เช่น ไต้หวัน สิงคโปร์ เกาหลี ลิเบีย และในอีกหลายๆประเทศ ด้วยความหวังว่าจะมีอนาคตที่ดีกว่า เป็นเวลากว่า ห้าสิบ ปีที่การเดินทางไปค้าแรงงานยังต่างประเทศ ได้ปฏิบัติต่อกันมาจนกลายเป็นวัฒนธรรมท้องถิ่น โดยเฉพาะในจังหวัดอุดรธานีและโคราช จากสถิติของกระทรวงแรงงานเดือนมกราคมปี สองพันสิบสอง พบว่ามีแรงงานไทยเดินทางไปต่างประเทศลดลง แต่แรงงานไทยที่ไปอิสราเอลกลับเพิ่มขึ้นถึง หก เท่าในปี สองพันสิบเอ็ด อิสราเอลกลายเป็นหนึ่งในเป้าหมายของแรงงานไทยที่ได้ฟังคำบอกกล่าวจากเพื่อนหรือคนในละแวกบ้านเดียวกัน แต่กลับมีน้อยคนที่จะมีโอกาสได้รู้ถึงสภาพการทำงานและปัญหาต่างๆที่เกิดขึ้นจริงในอิสราเอล สภาพการทำงานในอิสราเอลจากคำบอกเล่าของแรงงานจำนวนหนึ่งที่มีโอกาสไปค้าแรงงานในประเทศอื่นๆมาก่อน เห็นตรงกันว่ามีปัญหาและความท้าทายสูงกว่าประเทศอื่นๆที่แรงงานไทยไปทำงาน
อิสราเอลคือว่าเป็นประเทศ เกษตรกรรมไม่ใช่อย่างประเทศเกาหลีไต้หวันอะไรนี้มันเป็น อุตสาหกรรมเป็นโรงงาน ก็ อยู่ดีหน่อยอยู่นี่ในหน้าร้อนหน้าหนาว หน้าฝน เกษตรเราก็ต้องดูแลตลอดหนักที่สุดแล้วครับที่ว่างาน
เนื่องจากลักษณะของงานที่เป็นงานเกษตร ซึ่งเป็นงานที่หนัก ประกอบกับค่าครองชีพที่สูง และปัญหาหนี้สินที่เกิดจากการกู้ยืม เพื่อจ่ายค่านายหน้าในการมาทำงานที่อิสราเอล เป็นปัญหาหลักในอิสราเอล คือค่าแรงไม่เป็นไปตามค่าแรงขั้นต่ำ ตามกฎหมายของอิสราเอลที่ระบุในสัญญาจ้างงาน ซึ่งนายจ้างได้ใช้ความไม่รู้กฎหมายและความต้องการงานของคนไทย ในการกดขี่และเอารัดเอาเปรียบแรงงาน จนกลายเป็นปัญหาเรื้อรังของแรงงานไทยในอิสราเอล
ถ้าปัญหานี่ นี่
ค่าหัวมาแพงค่าแรงถูก
ต้องบางคนก็อดทนพอนี่หมดแล้วก็มีทางไปก็ไป ต้องมาใหม่ต้อง กัดฟันสู้เรายังเป็นมีหนี้มีสินอยู่ อย่างทางบ้านมีปัญหาแต่ทางบ้านไม่รู้หรอกว่าหนักหรือเบา
อีกทั้งสภาพที่พักอาศัย ความเป็นอยู่ที่ลำบาก และไม่ถูกสุขลักษณะ ส่งผลต่อแรงงานทั้งสภาพจิตใจและร่างกาย
เพราะว่าการไม่อยู่ก็
อัตคัดนิดหน่อย
ไอ เรื่องเตาแก๊สก็ไม่พอใช้ครับ
มีกับข้าว
ฝนตกเราก็ หนาวลมเราต้องซื้อเองครับครับไม่มีตู้เสื้อผ้ายอดเลยครับถ้าหน้าฝน แย่ เราต้องตื่นตั้งแต่ตีสี่ทำกับข้าวเรียงคิวกัน มีเก้าคนจะละมาลงตรงนี้หมดลาหน้าร้อนวันต้องจับตรงนี้แล้วไปจับที่เรากินข้าวอีก
นอกจากปัญหาเรื่องหนี้สินและความหนักของงานแล้ว แรงงานไทยในอิสราเอลยังมีปัญหาคุกคามที่พวกเขาไม่ตระหนัก คือสิ่งเสพติดที่แพร่ระบาด ไม่ว่าจะเป็นยาบ้า ยาอี ยาไอซ์ ซึ่งมีราคาต่อเม็ดสูงกว่าราคาค่าแรงต่อวัน หรือการดื่มสุราจนกลายเป็นกิจวัตรของแรงงานไทย หลายคนนอกจากไม่สามารถส่งเงินกลับบ้านหรือเก็บเงินได้ตามเป้าหมายแล้ว กลับยังต้องให้ทางบ้านส่งเงินมาให้เพื่อเสพยาเหล่านี้ อาทิตย์ติดหนี้จากการเสพยาเสพติดเป็นจำนวนถึง สองแสน บาท และต้องหนีกลับเมืองไทย โดยให้แม่โอนเงินมาให้จากเมืองไทย
สับสนแบบอะไรไม่รู้ครับ แต่ว่าบางทีผมก็กินเหล้าผมก็เสพอย่างนี้ครับ ผมเคยสอนคนแล้ว ตัวผมมาเป็นเองใช่เองอย่างนี้ บางทีผมอายคนเหมือนกันครับ
สอนคนว่าอะไรคะ
สอนคนเรื่องยาบ้าที่เมืองไทยครับ เคยเป็นวิทยากร เกี่ยวกับยาบ้ายาต้านยาเสพติดทุกอย่างเลยครับ กินเหล้า เสพยาแล้วก็คิดเรื่องแบบว่าเรื่องกลุ้มใจอย่างเงี้ยครับ เวลาคิดขึ้นมาปุ๊บก็อยากจะเสพปุ๊บ คิดเรื่องขึ้นมาปุ๊บอย่างนี้ก็อยากจะเสพแล้วก็อยากจะ ไม่รู้อยากทำให้มันพังๆเลยครับ เพราะว่าผมก็จะกลับบ้านแล้วผมกลับจะไปแต่งงานแล้ว ผมอยากไม่อยากให้จับ แบบว่า ผมคิดว่าผมเลิกได้แล้วตอนนี้ครับ ผมไม่อยากให้คน แบบว่าคนไทยที่เนี่ยครับ ต้องมาเป็นเอาตังค์มาให้เขาแล้วก็ให้เขารวยไปเฉยๆอย่างเงี้ยครับ
จากการพูดคุยกับแรงงานไทย พบว่าพวกเขาใช้สิ่งเหล่านี้ ก็เพื่อบรรเทาความเหงาจากการไกลบ้าน หรือหนีปัญหาที่พวกเขาต้องเผชิญ สายันอมาตย์มนตรี ประสบอุบัติเหตุรถไถพลิกคว่ำเนื่องจากการดื่มสุราขณะทำงาน ทำให้เขาไม่สามารถเดินได้อย่างเป็นปกติตั้งแต่เดือนสิงหาคมปี สองพันสิบเอ็ด อุบัติเหตุจากการทำงานก็เป็นอีกหนึ่งปัจจัยของปัญหาแรงงานไทย เนื่องจากความไม่รู้กฎหมายแรงงาน อนันต์แค่โส ขับรถแทรกเตอร์ตกเหว รถพลิกคว่ำทับตัวเขา ทำให้ปอดฉีก และกระดูกซี่โครงหักถึงสิบซี่ เขาหมดสติอยู่ในห้อง ไอ ซี ยู นานถึง แปด วัน เมื่อฟื้นขึ้นมาก็พบว่าถูกนายจ้างโกงเงินงวดสุดท้าย ก่อนประสบอุบัติเหตุ และไล่เขาออกจากงาน
ผมประสบอุบัติเหตุคือว่ารถไถ พลิกคว่ำตกภูเขานะครับ ตกภูเขาแล้วก็สลบไปแปดวัน เข้าโรงพยาบาลอยู่ที่คาเดล่า ผมก็ต้องขอบคุณพระเจ้าที่ผมได้มายังมี ชีวิตได้มานั่งพูดอยู่ตรงจุดนี้เดี๋ยวนี้ณเวลานี้
นี่คือความเห็นของทนายผู้เชี่ยวชาญด้านกฎหมายแรงงานที่เกี่ยวกับอุบัติเหตุ คุณอาฮูวาแซกเบง
Now, it was exactly, I mean, few weeks before Anan had to go back to Thailand, that if we would not get in the middle of it, he would be simply sent back after releasing from hospital to Thailand, because we had such a case that uh, someone was hospitalized in a hospital because of a car accident. Nobody took care of him. He was sent directly from the hospital to Thailand with a very severe head injury.
จากสภาพการทำงานที่หนักและการใช้สารเคมีในการเกษตร ประกอบกับสภาพที่พักอาศัยที่ไม่ถูกสุขลักษณะ และการดื่มสุราเป็นกิจวัตรของแรงงานไทย ทำให้สภาพร่างกายทรุดโทรมอย่างรวดเร็ว ส่วนหนึ่งของแรงงานเหล่านี้เสียชีวิตด้วยภาวะไตวายก่อนครบกำหนดสัญญาว่าจ้าง หรือบ้างก็ไหลตาย หรือบ้างก็กลับมาตายในบ้านเกิด หลังจากกลับมาได้เพียงไม่นาน สมบูรณ์ได้นอนลงและไม่ตื่นขึ้นมาอีกเลย ในวันที่เขามีกำหนดบินกลับบ้าน หลังครบสัญญาจ้างงาน
วันวันไหนงานเขาเยอะเยอะงานเร่งเขาก็บอกว่า งานหนักเขาวันนั้นเขาก็จะโทรมา ดึก ประมาณสองทุ่มอะไรเงี้ยโทรมาหาลูกก่อนลูกจะนอน ถ้าวันไหนงานไม่ยุ่งเขาก็จะโทรมา ตอนลูกเลิกโรงเรียน บ่ายสามโมง
ทองใบ หลังจากมาทำงานเกี่ยวกับสารเคมีอย่างหนัก น้ำหนักตัวเขาลดลงอย่างมาก และไหลตายหลังจากมาทำงานที่อิสราเอลได้สองปี
เดินเรื่องไม่ถึงเดือนก็ได้ไปแล้ว แกก็เลยให้ไปเถอะให้ไปเถอะ ไปแป๊บเดียวเดี๋ยวลูกโตก็ได้กลับมาแล้วแกว่าอย่างนี้ ถ้าย้อนไปได้ไม่ให้ไปนะคะ
เราก็ช่วยกันทำมาหากินที่นี่
ค่ะ
อืม
บางคนที่เขาแฟนเขาเพิ่งไปได้สองปีเขาก็โทรไปบอกให้กลับมาเลยแบบว่ากลัวเสียชีวิตอย่างนี้เพราะว่า
ค่ะ
เห็นตัวอย่างแล้วใช่ไหมพี่ก็กลับมากันเยอะเหมือนกัน
อืม กลับมาเยอะเลยใช่ไหมคะ
บางคนก็แค่ใช้หนี้หมด บางคนก็ยังใช้หนี้ไม่หมดก็กลับ
ค่ะ อ๋อค่ะ
เพราะว่ากลัว
ค่ะ
สุดตานามวงหายตัวไปจากที่ทำงานตั้งแต่วันที่ สิบเก้า กรกฎาคม และยังไม่สามารถหาตัวพบได้จนถึงทุกวันนี้ การเสียชีวิตของผู้นำครอบครัวไม่เพียงส่งผลกระทบต่อสภาพเศรษฐกิจของครอบครัว แต่ยังส่งผลต่อสภาพจิตใจของภรรยาและลูกด้วย เดวิด โสภาคำ เป็นหนึ่งในตัวอย่างของแรงงานไทยจำนวนหลายๆคนที่ต้องสูญเสียครอบครัวไปด้วยระยะทางที่ห่างไกล
เราจากอีสานลงไปกรุงเทพอย่างเงี้ยบางคนก็คิดถึงบ้านไปอยู่ก็ได้ถึงเดือนใช่ป่ะแต่นี่อยู่ถึงสามปีกว่าจะกลับมาเยี่ยมบ้านครั้งหนึ่งใช่ป่ะ มาก็แค่แป๊บเดียวเดือนเดียวอย่างเงี้ยก็ได้บินกลับไปแล้ว ถ้าคิดถ้าคิดได้นะถ้าย้อนกลับ น่าจะไป ก็สบายอบอุ่นดี ครอบครัวสบาย พอไปนั่นต้องว้าเหวไม่ค่อยมีเวลา ก็มัวแต่ขับรถขับรถขับรถอยู่นั่น พอพอถึงเลิกงานก็สี่ทุ่มห้าทุ่มใช่ป่ะโทรมาแฟนก็นอนแล้วลูกก็นอนแล้วไม่ได้คุย เขาก็ต้องดูแลลูกคนหนึ่ง เป็นเป็นหัวเรี่ยวหัวแรงของบ้านแทนเรา เราแค่เป็นคนไปหาเงินมาให้เขาบริหารงานเฉย ก็ลำบาก สำหรับคนที่ไปทำงานตรงนั้นนะ ถ้าคนทางบ้านไม่เห็นใจก็ เรียกว่าลำบากมาก
เดวิดไม่เพียงแต่เสียนิ้วไปจากอุบัติเหตุในการทำงาน แต่หลังจากที่เขาเดินทางกลับไปอยู่กับครอบครัวได้เพียงหนึ่งเดือน ภรรยาของเขาขอหย่าเพื่อไปแต่งงานกับผู้ชายคนใหม่ หลังจากตลอดห้าปีที่เขาส่งเงินกลับมาให้ทางบ้าน สมศักดิ์วงศ์ภูธร เติบโตมาโดยใช้โทรศัพท์พูดคุยกับพ่อที่ค้าแรงงานอยู่ต่างประเทศเดือนละหนึ่งครั้ง และขณะนี้เขาเองก็ค้าแรงงานอยู่ที่อิสราเอลเหมือนกัน
ตั้งแต่ผมยังแบเบาะพ่อก็ไม่ได้อยู่บ้าน เนี่ย ประมาณยี่สิบกว่าปีได้ครับ แต่ก่อนแถวบ้านมันจะเป็นยังไม่มีโทรศัพท์ที่มากนะครับ เขาก็มารับ อ่ามารับไปรับโทรศัพท์ที่พ่อโทรมาจากต่างประเทศ ก็ไปรอนานกว่าจะ รอคิวนะครับ เพราะว่าก็สอนในทางโทรศัพท์ สอนลูกทางโทรศัพท์ ต้องทำตัวอย่างนี้นะ ไม่ต้องไป อ่าทำให้สังคมเขาเดือดร้อน หรือว่า ขอให้เข้าสังคมได้เป็นคนดีของสังคม
การเดินทางมาค้าแรงงานอย่างต่างประเทศ ดูเหมือนเป็นการแก้ปัญหาปากท้องให้กับคนไทยเหล่านี้ แต่หลายครั้งพวกเขาก็ต้องแลกกับความเสี่ยงของปัญหาครอบครัวที่จะตามมา แรงงานทุกคนที่มาทำงานต่างประเทศ มุ่งหวังที่จะมีเงินเก็บและมีอนาคตที่ดีกว่า แต่ในทางปฏิบัติ แรงงานเหล่านี้เหมือนเดินอยู่ในวงจรของการค้าแรงงานจากประเทศหนึ่ง ไปอีกประเทศหนึ่ง จนกว่าจะหมดแรง หรือจนกว่าคนอีกรุ่นหนึ่งจะเติบโตสามารถออกไปค้าแรงงานต่างประเทศได้ ปัญหาต่างๆที่เกิดขึ้น ดูเหมือนจะดำเนินต่อไปตามวัฏจักรของมัน หากเพียงแต่จะมีการหยุดคิดมองหาทางออกให้กับพวกเขาอย่างเป็นรูปธรรม โครงการพลังใจน้ำใจไทย ได้อาสาช่วยคิดคำตอบของปัญหาเหล่านี้ โดยนำเทคโนโลยีการเกษตรของอิสราเอลมาใช้ในการเพาะปลูก เพื่อเป็นโครงการนำร่องในการส่งเสริมให้เกษตรกรไทยได้ใช้ที่นาและทรัพยากรที่มีอยู่ในการหาเลี้ยงชีพ โดยมีการส่งเสริมการใช้เทคโนโลยีการเกษตรของอิสราเอลแก่เกษตรกรไทย เพื่อเพิ่มผลผลิตและแก้ปัญหาการขาดน้ำ หากท่านสนใจที่จะเป็นส่วนหนึ่งของทางออกนี้ สามารถติดต่อสอบถามข้อมูลได้ตามที่อยู่ที่ปรากฏบนหน้าจอ